ไปด้วย
ใจเย็นเดี๋ยวล้ม
พี่หมอมันเหนื่อยอะลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ พาเด็กๆมาเปิดบรรยากาศนะคะ วันนี้แม่แล้วก็พ่อนะคะ จะพาเด็กๆมาขึ้นเขาฉลากนะคะ ที่แถวบางพระชลบุรีค่ะ สายพวกวิ่งเทรลเดินป่านะคะ ก็แนะนำมาที่เขาฉลากได้เลยนะคะ เพื่อมาซ้อมค่ะ มาถึงเนี่ยเด็กๆก็เริ่มเดินนะคะ ไปทางเทรลก่อน เพราะว่าแบบอากาศเนี่ยมันดีค่อนข้างเย็นนิดนึง เขาก็เดินสบายแล้วพื้นที่ที่เดินนะคะ มันก็ไม่ได้แบบเป็นป่ารกเยอะนะคะ ไม่มีหญ้าที่แบบคอยมาแทงๆ แล้วก็แบบคันนะคะ อันนี้คือลักษณะที่เราไปนะคะ จะเหมือนเป็นป่าไผ่อะค่ะ ซึ่งทางที่เป็นเทรลอะค่ะ มันก็จะมีแบบชื่อเหมือนเทรลลูกหมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแม่ก็พาเด็กๆไปทางเทรลลูกหมีนะคะ เพราะว่ามันเดินง่าย เด็กๆเขาก็แบบ ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็แบบเหมือนฟิตยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ คือเขาก็แบบไม่มีงอแงกันเลยถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะ ค่ะ พอเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือเรามาโผล่ที่ทางถนนนะคะ คือเขาฉลากอะเขามีทางถนนแล้วก็ทางเทรลนะคะ ทางเดินแบบป่า ก็แล้วแต่จะสะดวกว่าใครจะมาเดินแบบไหนนะคะ ก็จะมีนักวิ่งนักเดินป่ามาเดินออกกำลังกายนะคะ พี่ไวเมานะคะ เขาก็ฟิตมากเลย ทั้งวิ่งทั้งเดิน ส่วนน้องนะคะ เดินบ้าง อุ้มบ้าง ขี่หลังบ้างนะคะ คนที่ให้ขี่หลังก็คือเป็นเพื่อนแม่ที่ทำงานนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ พาเด็กๆมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ระยะทางนะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะคะ ไปถึงยอดเนี่ย น่าจะประมาณ 2 กิโลมั้งคะ แล้วก็แต่ว่าทางมันก็ชันอยู่นะคะ ถ้าเป็นสำหรับเด็กเนี่ย ระยะทางเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบว่าน้อยๆเลยนะคะ แม่ก็เลยต้องเตรียมขนมแล้วก็น้ำในกระเป๋าเป้เมื่อสักครู่นะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็พอถึงจุดๆนึงเนี่ย เด็กๆเขาก็บอกว่าขอพักเหนื่อยพักกินน้ำแล้วก็แบบขนมก่อน พอเราพักเบรกเนี่ย เราก็ให้เด็กๆเขาลองกินขนมเพื่อเติมพลังไป เดินต่อไปนะคะ
ยิ้มอร่อยไหมคะ
ที่เขาฉลากนะคะ นอกจากแบบนักวิ่งอย่างที่บอกนักวิ่งนักเดินป่าเขามาออกกำลังกายเนาะ ก็จะมีผู้สูงอายุหรือบางทีก็แบบเป็นครอบครัวพ่อแม่ พาเด็กๆเนี่ยเขามาเดินเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากแบบเปลี่ยนบรรยากาศให้ลูกๆนะคะ มาออกกำลังกายก็แนะนำมาที่เขาฉลากได้เลยค่ะ เดินง่ายเดินสะดวกแต่แบบอาจจะต้องเตรียมขนมน้ำมาด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้ที่จะมาถึงยอดเขาฉลากแล้วนะคะ ก็ เนี่ยมีแอบให้อุ้มบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ทุกคนนะคะเด็กๆทั้งสองคนนะคือเขาอะสู้นะ ก็งงเหมือนกันไม่คิดว่าเขาอะจะเดินถึงยอดกันนะคะ ก็เก่งกันมากค่ะ ค่ะ พอมาถึงแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะมีโต๊ะนั่งอะค่ะ เห็นไหมคะ ข้างหน้าเลย จะเป็นโต๊ะนั่งของแบบสำหรับที่พักของเรานักวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ไอ้เจ้าตัวน้อยนะคะ มารอแล้ว ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศของเขาฉลากนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นทะเลได้นะคะ สวยไหมคะ พอเราชมวิวแป๊บนึงเราก็มาให้เด็กๆเนี่ยหาอะไรกินกันต่อนะคะ เพื่อเก็บแรงลงเขานะคะ ขึ้นแล้วก็ต้องลงเนาะ วิปครีมก็จัดข้าวต้มมัดนะคะ ชุดใหญ่เลย เราก็พักกันมาพอสมควรแล้วเนาะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องลงเขาแล้วค่ะ โอ้ เด็กๆนี่ก็ยังแบบแรงเหลือนะคะ หายเหนื่อยแล้วเนาะ พักแล้วก็แบบมีแรงเหลือลงวิ่งลงกันนะคะ ทางเนี่ยค่อนข้างชันนะคะ แต่เวลาที่เราลงเนี่ย เราก็ต้องคอยดูเด็กๆด้วย เพราะว่าแบบบางทีอะ <laughs> เขาวิ่งจนแบบ ขาเขาอะ ก้าวไม่ทันอะระวังล้มอะค่ะ เนี่ยดูวิปครีมค่ะ ไม่ฟังเลยนะคะ อยากจะวิ่งลงต้องคอยแบบระวัง พี่ไวมอลเขาก็ชวนน้องลง นั่นคือขาลงอะเป็นขาที่สนุกมากนะคะ แต่ว่าเด็กๆอะสองคนเนี่ยเขาก็เริ่มแบบเหนื่อยแล้ว ลงบ้างหยุดบ้าง ลงบ้างหยุดบ้าง บางทีก็แบบให้อุ้มบ้างนะคะ ก็สนุกสนานกันมากๆเลยค่ะ เราติดใจกันมากเลยค่ะ อยากไปอีก ติดใจขนาดไหนทุกคนคะ พี่ไวมอลอะถึงขนาดเปิดคลิป YouTube นะคะ เพื่อดูการเดินป่าของคนอื่นนะคะ รวมถึงไม่แค่นั้นค่ะ หาคลิปออกกำลังกายเพื่อให้ตัวเองเนี่ยร่างกายแข็งแรงและจะไปขึ้นเขาต่อได้ค่ะ แล้วก็ซ้อมออกกำลังกายนะคะ ดูค่ะ อินขนาดไหนอะ ดูค่ะ <laughs> นี่ขนาดก่อนนอนนะ โอ้โอ้โอ้เกือบไปแล้ว เปิดคลิปนะคะ พยายามฝึกให้ตัวเองออกกำลังกาย แล้วก็แบบทำให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อเราอะจะไปที่เขาต่อไปได้ค่ะ วันนี้ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ